เพราะประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างต่อเนื่อง เมื่อภาวะโลกร้อนนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อลดการปล่อยคาร์บอน พร้อมทั้งตั้งรับปรับตัว และเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ เราต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลง
เป้าหมายของประเทศไทยนะครับก็มีความชัดเจนในเป้าหมายระยะยาวในการเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน แล้วก็เรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นั่นก็เป็นกรอบการทำงานของประเทศในระยะยาว แต่ในช่วงระยะสั้นเนี่ยในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราก็มีการตั้งเป้าหมายที่ลดก๊าซเรือนกระจก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จริงๆด้วย status ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็น middle เป็น upper middle income country ก็การเข้าถึงทางการเงินก็ที่เป็นการเงินแบบให้เปล่าก็มีความยากลำบากมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป้าหมายท้าทายเราก็จำเป็นต้องสร้าง climate finance ecosystem ในประเทศ ส่วนระยะกลางเนี่ยก็เราร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอยู่ ซึ่งในนั้นจะมี กลไกการเงินก็คือ climate fund นะครับซึ่ง climate fund เนี่ยก็จะช่วยในการ ขับเคลื่อนนะครับการลดก๊าซเรือนกระจกและการปรับตัวด้วย
ตามความตกลงปารีส ประเทศภาคี ต้องดำเนินงานเพื่อจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในศตวรรษนี้ ให้ต่ำกว่า สอง องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม และพยายามรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เป้าหมายหลักๆ สาม ประการ ครอบคลุมเรื่อง การลดก๊าซเรือนกระจก การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงการเงินเพื่อขับเคลื่อนการทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ Climate Finance การเงินเพื่อขับเคลื่อนการทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Finance ครอบคลุมกระแสการเงินระหว่างประเทศและภายในประเทศ จากภาครัฐและเอกชน สำหรับการดำเนินการลดก๊าซเรือนกระจก และการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้ยังมุ่งปฏิรูประบบการเงินให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ต่อผลกระทบจากภาวะโลกร้อน พร้อมทั้งจัดหาเงินทุน เพื่อทำให้เศรษฐกิจเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในประเทศไทย เงินทุนที่ใช้ดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศนั้นมาจากหลายแหล่ง เช่น งบประมาณประเทศ ภาคเอกชน และแหล่งเงินทุนจากต่างประเทศ แต่เราจะจัดการเงินจากแหล่งต่างๆเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพ และตอบวัตถุประสงค์เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศได้อย่างไร ทุกรัฐมีงบประมาณสาธารณะ ซึ่งมาจากการจ่ายภาษีของประชาชน นิติบุคคล ภาษีศุลกากร พันธบัตร และตราสารหนี้ งบประมาณแผ่นดินจะถูกจัดสรรไปยังหน่วยงานภาครัฐ ตามที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์งบประมาณประจำปีของประเทศไทย หน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ควรใช้งบประมาณของตน เพื่อส่งเสริมมาตรการการลดก๊าซเรือนกระจก และการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ดังนั้นในส่วนของสำนักงบประมาณนะคะเราก็มีการจัดทำยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะซึ่งได้มีการกำหนดเป้าหมายแล้วก็ตัวชี้วัดในเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไว้อย่างชัดเจนที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยค่ะ ตัวเลขงบประมาณที่ เราจัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงานที่สามารถมีเป้าหมายตัวชี้วัดตามยุทธศาสตร์ในเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนอกเหนือจากที่จัดสรรงบประมาณรัฐบาลก็ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อไปเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดอุทกภัยแล้วก็ภัยแล้ง
ภาครัฐสามารถออกแบบเครื่องมือทางการคลังที่คำนึงถึงสภาพภูมิอากาศ หนึ่งในเครื่องมือที่ได้รับความสนใจในช่วงปีที่ผ่านมา คือภาษีคาร์บอน ซึ่งคือการกำหนดราคาสำหรับการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และผู้ปล่อยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบกับกิจกรรมที่ส่งผลกระทบในทางลบต่อสภาพภูมิอากาศ
Carbon Tax เนี่ยคือเป็นการที่กำหนดราคาคาร์บอนโดยภาครัฐ นะครับ ซึ่งมันจะมีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าจะทำให้ทุกคนตระหนักถึงว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมันมีราคาภาษีสรรพสามิตเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากของรัฐบาลนะครับ การไปปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคพลังงานและขนส่ง ปัจจุบันกรมสรรพสามิตได้เปลี่ยนวิธีการเก็บจากกระบอกสูบมาเป็นการเก็บภาษีสรรพสามิตที่ผูกโยงกับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เราได้ทำงานอยู่กับ กรมโลกร้อน ซึ่งในระยะแรกเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนเวลาไปเติมน้ำมัน จะได้รับทราบว่าตัวเองปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ จะไม่มีการเพิ่มภาษีสรรพสามิตแต่จะไปรวมอยู่ในภาษีสรรพสามิตที่เก็บจากน้ำมันในปัจจุบันอยู่แล้ว
ในขณะที่ภาษีคาร์บอนทำให้กิจกรรมที่ส่งผลลบต่อสภาพภูมิอากาศมีราคาแพงขึ้น ยังมีกลไกอีกหลายประการที่ออกโดยภาครัฐ ที่เข้ามาสนับสนุนให้เกิดการลงทุนจากภาคเอกชน ในกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศ เช่น พันธบัตรส่งเสริมความยั่งยืน สิทธิประโยชน์ทางภาษี เงินสนับสนุน เงินอุดหนุนสามารถช่วยส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสภาพภูมิอากาศ โดยการทำให้ราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กองทุนไทกี้ ที่สนับสนุนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ และเครื่องจักรประสิทธิภาพสูงสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพื่อการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดในราคาที่ประหยัดขึ้น
ทาง บี โอ ไอ เองเนี่ยมีการให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนที่ส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายในเรื่องของทางสภาพภูมิอากาศ อย่างเช่นการผลิตพลังงานทดแทนเนี่ยอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะคะ อย่างอย่างพวกการผลิตไฟฟ้าจากไฮโดรเจน แล้วก็ในส่วนของเรื่อง การขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น เฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า แต่ก็อาจจะเป็นรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างเช่นเทคโนโลยีของ fuel cell เทคโนโลยีของไฮโดรเจน โดยการที่เราเนี่ยให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี อย่างเช่นการยกเว้นหรือลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล
เราลองมาดูตัวอย่างความเชื่อมโยงระหว่างการเก็บภาษีคาร์บอนและเงินอุดหนุนกันค่ะ
ผมใช้รถยนต์สันดาปอยู่คันหนึ่งครับ มันเก่ามากแล้ว จึงคิดว่าจะเปลี่ยนรถใหม่ ก็เลยไปเดินงานมอเตอร์โชว์ ตอนแรกก็อยากซื้อรถสันดาปเหมือนเดิม แต่พอคิดไปคำนวณมา ค่าน้ำมันรายปีก็ตั้ง สี่หมื่นแปดพัน บาทแล้ว บวกค่าภาษีคาร์บอนอีกตั้ง สองร้อย บาทต่อตันของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ผมก็เลยเริ่มลังเล แต่เห็นว่ารัฐบาลเขาส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เขาจะช่วยจ่ายเงินอุดหนุน ซึ่งจะช่วยประหยัดไปได้อีกตั้ง หนึ่งแสน บาท และยังมีนโยบายลดหย่อนภาษีบุคคลให้คนที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อีก สุดท้ายผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้รถ อี วี และติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ก็เพราะอยากจะได้มาตรการลดหย่อนภาษีเพื่อสิ่งแวดล้อมที่รัฐบาลเขาออกมา และก็ดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าได้อีกเกือบ สาม ตันต่อปี
เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า มาตรการภาษีและเงินอุดหนุน ส่งผลต่อการตัดสินใจของแต่ละบุคคลได้เป็นอย่างมาก ในการปรับเปลี่ยนการบริโภคไปสู่ทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศมากขึ้น แม้งบประมาณของภาครัฐจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างแรงจูงใจ แต่ภาคเอกชนสามารถระดมทุนเข้ามาขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวได้มากกว่า ดังนั้น ภาครัฐจึงส่งเสริมการระดมทุนจากภาคเอกชนผ่านเครื่องมือต่างๆ โดยหนึ่งในนั้นก็คือ พันธบัตรส่งเสริมความยั่งยืน
ตัวล่าสุดที่เราออกเนี่ยครับ เราเรียกว่า Sustainability Linked Bond หรือ เอส แอล บี เนี่ยครับพันธบัตรตัวนี้เนี่ยมีกำหนดตัวชี้วัดอยู่มีสองตัว ตัวแรกเนี่ยนะครับเราเอาการจดทะเบียนรถยนต์ อี วี เนี่ยเป็นตัวชี้วัด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับในภาพรวมของประเทศ การออกพันธบัตรตัวนี้เป็นสิ่งที่เรา ต้องดำเนินการอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้งบประมาณแบบขาดดุล เราต้องมีการกู้เงิน เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยอาศัยทั้งโอกาสนี้ในการที่จะออกมาเป็นลักษณะที่เป็นการระดมทุนพร้อมกับการส่งเสริม ทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วย
นอกจาก Sustainability Linked Bond ของภาครัฐแล้ว ภาคเอกชนก็ยังมีการออกพันธบัตรที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนด้วย เช่น บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ หรือ บี อี เอ็ม นำเกณฑ์ Thailand Taxonomy ระยะที่ หนึ่ง มาใช้เป็นกรอบการดำเนินงานที่สำคัญ ในการออกตราสารหนี้เพื่อสิ่งแวดล้อม หรือ Green Bond สำหรับโครงการระบบขนส่งมวลชน เอ็ม อาร์ ที เพราะเข้าข่ายงานโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เครื่องมือทางการเงินที่เชื่อมโยงกับความยั่งยืนเหล่านี้ มีประสิทธิภาพและถูกต้อง มาตรฐานการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม หรือ Taxonomy จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น
ตัว Thailand Taxonomy เอง มันก็เป็นเหมือนมาตรฐานนะครับ หรือ Dictionary ที่ ชี้วัดว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมีระดับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แค่ไหน ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล แต่มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทของประเทศไทยด้วย ไทยเราเนี่ย ก็ใช้ระบบที่อ้างอิงกับสัญญาณไฟเขียวเหลืองแดงนะครับ ที่จะเข้าใจง่ายนะครับ สีเขียวก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดง อันนี้ก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นนะยังไม่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ ขณะที่สีเหลืองก็จะเป็นกิจกรรมเศรษฐกิจที่อยู่ระหว่างเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
Thailand Taxonomy ถูกนำไปใช้เป็นมาตรฐานกลางในหลายภาคธุรกิจ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศ มาดูวิธีการใช้งานของ Taxonomy กัน
อีกบทบาท ผมเองเป็นประธานบริษัทแห่งหนึ่ง ผมอยากจะกู้เงินธนาคารมาติดตั้งแผงโซล่าร์เพื่อปรับปรุงระบบการใช้พลังงานในอาคาร ผมติดต่อไปธนาคารแจ้งวัตถุประสงค์และเสนอสิ่งที่จะทำ ธนาคารพิจารณาแล้วบอกว่าตามเกณฑ์ของ Thailand Taxonomy โครงการของผมอยู่ในหมวดพลังงานหมุนเวียนและการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน จึงปล่อยสินเชื่อสีเขียวให้ผม ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าสินเชื่อเงินกู้ทั่วไป สุดยอดเลยครับ
ส่วนบทบาทอีกบทบาทหนึ่งนะครับที่เราทำอยู่แล้วคือการสนับสนุนให้ stakeholder เข้าถึงกลไกทางการเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลไกการเงินภายใต้อนุสัญญา หรือกลไกการเงินที่เป็นตัว multilateral climate fund หรือจะเป็นส่วนของ ความร่วมมือทวิภาคีภายใต้ อี กี้ ที่เราทำกับเยอรมัน ซึ่งมีส่วนในการ set up กองทุนไทกี้ภายใต้กองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งจะสนับสนุนทั้งเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกการปรับตัวแล้วก็การสร้างขีดความสามารถด้วย
กลไกการเงินทั้งในและต่างประเทศที่เราได้เห็นทั้งหมดนี้ จะเป็นพลังขับเคลื่อนให้ไทย เปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว ที่มีภูมิคุ้มกันจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสามารถบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ได้เร็วขึ้น การเสริมสร้างความรู้ทางการเงิน และนโยบายที่เข้มแข็ง เพื่อรับมือและบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คือการดำเนินงานสำคัญของโครงการ ซี ซี เอ็ม บี หรือโครงการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลและชายฝั่ง ที่จะสนับสนุนให้ประเทศไทย มุ่งสู่การพัฒนาแบบคาร์บอนต่ำ เพิ่มภูมิคุ้มกันต่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง และสร้างผลเชิงบวกต่อธรรมชาติอย่างยั่งยืน